Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go. Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I
ในที่สุดก็ถึงแล้ว ดูบรรยากาศร้าน YouTube ต้องเข้าแล้วงานนี้ โฆษณาต้องเข้าแล้ว YouTube นี่ครับบรรยากาศร้านเพื่อนของเราร้านที่3ไทยมากินหนีบัดนี้ หรือไทยใส่บิกินี่หรือยังไง
ต้องมากินที่นี่ถ้าไปกินที่อื่นก็ไม่เป็นไร
<laughs> กำลังเป็นที่เป็นทางเนาะ
เป็นที่มากเลยดูดิ
นี่ครับผมสาวไอของเราตัวเล็กแต่แข็งแรง นี่นะครับครัวครับผมเดี๋ยวรอให้ลงตัวเดี๋ยวจะมาถ่าย นี่ก็คือตู้แช่ หมูแค่หมานะครับผมจริงๆแล้ว ที่นี่ก็ไม่ได้ใช้เนื้อหมูครับใช้เนื้อหมาส่วนมาก นี่ก็ เสี่ยของเราเขาก็กำลัง ทำอะไรครับเสี่ย
ก็ต้องเอาม้าแดงเนี่ยม้าดำ
เสีย
เนื้อแดง
ทำอย่าง
เงินเยอะเลยล่ะ
เสีย
เสียเงินไปเยอะเลยล่ะ
อันนี้นี่คือกำลังทำอะไร
กำลังเคลียร์ราคาใช่กำลังตั้งราคาบางทีราคามันก็ไม่ตรง
ตั้งราคา
ใช่แล้ว
ครับผมใครที่อยู่สวีเดนผ่านไปผ่านมาก็แนะนำนะครับผม ไม่ต้องมากินนี่ปกติก็ท้องเสียกันหมดอะ
โอ้โห ไม่น่าให้ลงอ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกหยอก แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะนี่ก็คือ
ต้มยำงูสิงก็มีนะ
ใช่แล้วครับผม ต้มยำงูสิงก็มีหนูสิงก็มี แมงกุดกี่ขี้ก็กินที่นี่ โอ้ยบรรยากาศสุดยอด น่ามานั่งกินเบียร์นะพี่น้อง ต้องซอยจุแล้วต้องเข้าแล้วงานนี้ เอา
นั่นแหละครับเราก็ได้เห็นบรรยากาศในร้านกันไปแล้วแต่ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆลงไปชมบรรยากาศข้างล่างกัน ว่าสวยงามแค่ไหนบรรยากาศฟินแค่ไหน เราไปกันเลยครับผม บรรยากาศที่นี่ก็ลมเย็นๆหน่อยประมาณสัก20 องศานะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังดีคือแบบเหงื่อไม่ออกครับผมไม่เหนียวตัวด้วย ไปชมบรรยากาศกันเลยข้างล่างจะเป็นยังไงผมก็เพิ่งได้ลงไปนะครับ เคยมา2 ครั้งตั้งแต่เพื่อนตัดสินใจมาเปิดร้านตรงนี้ ซึ่งส่วนตัวผมแล้วก็ชอบบรรยากาศร้านนี้มาก คือมันเห็นแบบ สระน้ำสระนี้แบบ ไกลๆเห็นวิวแบบ ยาวๆเลยแบบบรรยากาศฟินๆน่ะน่านั่งจิบเบียร์แบบ ส่วนตัวผมไม่ดื่มนะ แต่แบบสำหรับคนดื่มแบบน่าจะได้บรรยากาศนะ สุดยอดอะเดี๋ยวจะมา ลงมาถ่ายรูปเก็บรูปสวยๆไปฝากเพื่อนๆกัน นะครับ ดับรถดับอะไรสักก่อนเดี๋ยวจะเดินลงไปท่าเรือนะ เดินลงไปท่าเรือเก็บบรรยากาศนิดๆให้น้องๆพี่ๆน้องๆได้ชมกัน นี่ครับบรรยากาศ แบบโอ้ยนี่ก็คือเวลาประมาณสัก เกือบ3 ทุ่มนะครับที่สวีเดน แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลย ฟินมากเลยครับผม
ไปเจอกันเพื่อน
เจอกันไม่ค่อยมีเวลาว่ะ
เออไม่เป็นไรเพื่อนเข้าใจอยู่อันนี้ขับมาเล่นด้วยเฉย
ไม่ค่อยมีเวลา
โอเค
ให้มันลุ้งกว่านี้ก็จะชินละลงอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วงานต้องมาก่อน มึงไม่มีเวลาเดี๋ยวกูมาหามึงเองแหละ กูมีเวลาเยอะกว่ามึง
ขับรถดีๆพี่
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูว่ากัน
โอเคแล้วล่ะครับผมก็ถึงเวลาแยกย้าย กัน ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เวลาก็ประมาณ 4 ทุ่มแล้วครับผม ก็ เพื่อนก็ได้บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาก็เข้าใจนางนะครับผมเพราะว่ามีร้านอาหาร อะไรเงี้ยความรับผิดชอบมันเยอะครับผม ส่วนเราก็ มาเยี่ยมเพื่อนเอากันแล้วกันเนาะ นี่แก๊งบิ๊กไบค์ในอนาคต อนาคตของชาติ ของแก๊งเรา ตามน้องๆไปเลย นี่เราก็จะขับรถกลับบ้านนะครับผม บรรยากาศท้องฟ้าเกือบ4 ทุ่มในสวีเดนก็ยัง ที่เห็นนะครับผม พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เลย ยาวๆไปวันนี้ นี่ ชม ขับรถอย่างนี้ก็คล่องแคล่วนะครับผม สายครัวไม่มีรถก็ไปเลย ไปแล้วนะไอ้น้อง เดี๋ยวเจอกันเมื่อนายโตขึ้น ส่วนเราก็แก่ <laughs> โอ้อายุมากกว่านี้ไม่รู้จะได้ขับหรือเปล่าบิ๊กไบค์ถ้ามีครอบครัวมานะ ไม่รู้เมียในอนาคตจะให้ขับหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังไม่มีเราก็ยาวไป บรรยากาศสวีเดนแล้วก็ท้องถนนก็อย่างที่เห็นนะครับผมนี่ก็คือในหมู่บ้านนะ จะ เงียบๆไม่ค่อยมีรถมีลาเหมือนบ้านเรานะครับผมที่นี่เพราะว่ามันก็เวลาก็เกือบ4 ทุ่มแล้วก็คง พยายามนอนกันเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คงหลายๆคนก็คงจะไปทำงานตอนเช้าช่วงประมาณ 7 โมงเช้าเริ่มงานนะที่สวีเดนนะครับผม ส่วนมากก็จะเริ่มงานเวลาเดียวกันบางคนก็อาจจะตื่นเช้ากว่านั้นสักประมาณ ตี 5ตี 4แล้วแต่งานอยู่ไกลแค่ไหนนะครับก็จะเงียบ ถนนก็จะโล่ง ส่วนบรรยากาศก็ถ้าเปรียบกับเมืองไทยแล้วก็เหมือนแบบ ช่วง 4-5 โมงไหมครับผมประมาณนั้น ยังแบบท้องฟ้ายังใสเลย ที่นี่เวลาหน้าร้อนก็ จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม ก็คือจะมืดช้า เขาถึงกลับเวลานะครับผมจริงๆแล้วเวลาที่สวีเดนก็จะแตกต่างกัน กับเมืองไทยถ้าเป็นหน้าร้อนก็ประมาณ5 ชั่วโมงนะแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็6 ชั่วโมง ประมาณนั้น พอเข้าหน้าร้อนก็จะกลับนาฬิกาไปประมาณ 6 ชั่วโมงครับผมแตกต่างกันกับบ้านเรา เพราะว่ามันจะ พระอาทิตย์มันจะขึ้นนานมากแล้วก็จะมืดช้ามาก ส่วนหน้าหนาวนี่ก็คือจะมืดไวมากก็คือแทบจะมืดทั้งวัน ประมาณนั้นเขาก็เลยต้องทำให้แบบว่าคนปรับตัวได้ อ้าวทางเลี้ยว ไปบ้านเรา ต่อจากนี้ก็จะประมาณสัก 20-25 นาทีนะครับผมขับกลับบ้าน ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ถ้าขับบิ๊กไบค์นะถ้าขับรถก็ประมาณสัก 30-35 นาที บิดสุดบิดสุดปอกเลยครับ ไม่สุดไม่สุดยังไม่กล้ายังไม่กล้า เกือบ200 สวยสวย ทางโล่ง เห็นไหมครับผมไม่มีรถแทบจะไม่มีรถเลยมีแค่ผมคนเดียวเลย4 ทุ่มเพราะว่าอย่างที่บอกครับทุกคนน่าจะนอน มีโอกาสนานๆที ไปก็ได้ โอเคครับเรามาดูความกวนตีนของรถคันสีขาวข้างหน้าของผมนะครับผมที่ผมได้ขับมาอยู่ดีแล้วผมจะเปลี่ยน เลนเพื่อแซงผมก็ได้เปิดไฟเลี้ยวบอกเขานะครับอยู่ดีเขาก็โผล่ออกมาพร้อมผมซะงั้น ดีนะครับผมยังไม่ได้บิดเยอะเท่าไหร่ซึ่งก็ ทำให้ผมหมั่นไส้ผมก็เลยบิดแซงเลนในเข้าไปเลยครับผมแบบ เพื่อแบบบอกว่าไม่พอใจนะ แต่ก็ดีครับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เพื่อนๆขับปลอดภัยนะครับผมบิ๊กไบค์อย่างพวกเราก็มีคนกวนประสาทได้เสมอนะครับ โอเคครับ หลังจากช็อตนั้นเราก็ได้มาถึง บ้านของเราแล้วก็คือเมืองปูโรสนะครับผม ก็ เป็นทริปที่แบบว่าค่อนข้างจะสั้นๆนะครับผม ชิลๆก็หวังว่าเพื่อนๆน้องๆคง ชอบคลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะขับรถกลับบ้าน ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ทุกคน โอเค ถึงเวลาติดไฟแดงสักนิดหนึ่งนะครับ ขับมาตลอดทางแทบไม่มีไฟแดง <laughs> อย่างนี้แหละครับผมทางสวีเดนถ้าไม่ใช่ในเมืองก็ไม่ค่อยมีไฟแดงเท่าไหร่ โอ้โห เพิ่งสังเกตเห็นตอนมานั่งตัดคลิปนะครับผม แมงติดอยู่กล้องพอดี ดีนะติดข้างกล้องไม่ติดตรงกลางกล้องพอดีไม่งั้นเพื่อนๆไม่เห็น ข้างหน้ารถเลย โอ้ แมลงเยอะครับผมที่สวีเดนช่วงหน้าร้อน แต่ก็ ไม่ได้เยอะเท่ากับบ้านเรานะ โอเค ชิวๆไปต่อ ใกล้ถึงบ้านแล้วอีกประมาณสัก 5 นาทีครับผม นี่ก็คือ เมืองบูโรสที่ผมอยู่นะครับ ก็ รถลาก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าทุกคนน่าจะนอนกันหมดแล้วอย่างที่ผมบอกนะ เพราะว่า พรุ่งนี้ทุกคนก็คงไปทำงานแต่เช้า ผมก็ต้องไปทำงานแต่เช้า แต่พอดีอากาศดีก็เลยเกิดคันไม้คันมืออยากไป บิดสักปื้ดหนึ่ง โอ้ปืดซะยาวเลย ผมก็ดึกเลย ตื่นเหนื่อยแน่นอนพรุ่งนี้ครับผม โอเคครับพี่ๆน้องๆครับผมในที่สุดเราก็ได้ถึงบ้านของเราแล้วจุดหมายปลายทาง สิ้นสุดแค่นี้กับ EP นี้นะครับผม EP หน้าจะมีอะไรบ้างก็ ขอให้เพื่อนๆติดตามรับชมต่อไปนะครับผมยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ BellBiker ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อน พี่ๆป้าๆน้าอาได้ชมกันนะครับยังไงก็ฝันดีนะครับผมบ๊ายบาย